สวัสดีครับในบรรดาเครื่องบินในการสงครามทั้งหลายนะครับส่วนมากเราจะพูดถึงเครื่องบินรบเครื่องบินขับไล่เครื่องบินโจมตีแต่ละลำก็จะมีความสามารถแตกต่างกันออกไปนะครับเครื่องบินรบก็จะเช่น F-22 Raptor su-35 F-16 F-15C Eagle อันนี้คือรุ่นที่นั่งเดียวนะครับ su-27 j-10 ก็มากับเขาด้วย eurofighter typhoon dassault rafale เครื่องบินพวกนี้จะมีความเร็วความคล่องความพริ้วนะครับเอาไว้ขับไล่สกัดกั้นเป็นงานหลักงานรองก็คือทิ้งระเบิดได้บ้างเครื่องบินโจมตีภาคพื้นนะครับระเบิดภูเขาเผากระท่อมขึ้นคล่อมศัตรูก็จะเช่น f-15e Strike Eagle su-30 su-34 fa-18 Super Hornet J-20 F-35 ก็จัดอยู่ในเครื่องบินโจมตีภาคพื้นด้วยนะครับเครื่องบินพวกนี้จะมีความเร็วบ้างแต่ว่าไม่ได้คล่องแคล่วมากนักรวมถึงเครื่องบินขนาดเบาทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นjas39 gripen T-50 Golden Eagle yak-130 Tejas ล้วนแล้วนับว่าเป็นมดงานทั้งสิ้นนะครับแต่ว่ามีเครื่องบินประเภทหนึ่งที่ถือว่าเป็นบอสเป็นนางพญามันก็คือเครื่องบินทิ้งระเบิดนั่นเองนะครับและเครื่องบินทิ้งระเบิดเป็นยุทธศาสตร์สำคัญที่หลายประเทศต้องการเป็นอย่างยิ่งเพดานบินสูงบรรทุกระเบิดได้เยอะพิสัยการบินไกลอันตรายเป็นอย่างยิ่งนะครับเทกระจาดหนึ่งรอบเสียหายเยอะป้องกันยากเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเครื่องบินทิ้งระเบิดจึงเป็นนางพญาที่แท้จริงไม่ว่าจะเป็น B-52 tu 95 b-1b Lancer tu 160 blackjack มีอายุการใช้งานที่ยาวมากนะครับไม่ค่อยโดนจัดการเท่าไหร่แม้ว่าจะมีความเร็วไม่มากนักเมื่อเทียบกับเครื่องบินขับไล่แต่ว่าเพดานบินสูงจัดการยาก และตั้งแต่ที่สหรัฐอเมริกาสร้าง B-2 Spirit เครื่องบินทิ้งระเบิดแบบ stealth ขึ้นมานะครับยิ่งสร้างความอันตรายเพิ่มไปอีกบินไปไหนมาไหนแทบไม่มีใครรู้สมชื่อ Spirit มันเหมือนปีศาจวิญญาณที่ล่องลอยไปนะครับพร้อมส่งความตายให้โดยไม่มีทางรู้ตัวแน่นอนว่าล่วงรู้ถึงหูของจีนอุดมคติความใฝ่ฝันที่จะได้มันมาครอบครองเพื่อความได้เปรียบเนี่ยทวีความรุนแรงขึ้นนะครับและแน่นอน B-2 Spirit ไม่ได้มีไว้ขายแต่มันไม่ใช่ปัญหาใหญ่ของจีนเลยนะครับสร้างเองได้อย่าเรียกว่าก๊อปปี้นะครับให้เรียกว่าแรงบันดาลใจในที่สุดจีนก็สร้าง H-20 เครื่องบินทิ้งระเบิดแบบ stealth ของตัวเองขึ้นมาแล้วครับไม่ต้องสืบว่าหน้าตาจะเป็นอย่างไรไม่ต้องไปตรวจ DNA ให้มันเสียเวลาด้วยนะครับ H-20 หรือว่า Xian H-20 H ก็มาจากฮงนะครับ แปลว่าสายฟ้าประมาณนั้น ผลิตโดยบริษัท Xi'an Aircraft Industrial Corporation ซึ่ง H-20 นี่เป็นความหวังของจีนเลยทีเดียวนะครับ มีรายงานจากอังกฤษว่า H-20 จะเข้าประจำการในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า ซึ่ง H-20 เนี่ยมีพิสัยการบินถึง 7,500 ไมล์นะครับ หรือว่าประมาณ 12,070 กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมน้ำมันกลางอากาศ นั่นหมายความว่าไปถึงสหรัฐอเมริกาได้ทีเดียวนะครับ และสถาบันศึกษาความปลอดภัยเพื่อการป้องกันของอังกฤษ หรือ Royal United Services Institute for Defense and Security Studies มีรายงานว่า H-20 เนี่ยสามารถบรรทุกได้ถึง 45 ตันนะครับ แน่นอนว่ารูปร่างไม่ต่างจาก B-2 Spirit แต่ว่าความเป็น stealth นี่ยังไม่มีข้อมูลนะครับ เรื่องความเป็น stealth นี่ส่วนตัวแอดมินมองว่าจีนทำได้นะครับ ด้วยเทคโนโลยีวัสดุ แต่ว่าความร้อนที่แผ่ออกมาให้ตรวจจับได้มีมากกว่าสหรัฐอเมริกาแน่นอนแล้วครับ สรุปนะครับยังไม่เท่าแต่ว่าใกล้เคียง แม้ว่ายังสู้สหรัฐอเมริกาไม่ได้ แต่ว่าในเอเชีย H-20 นี่กวาดเรียบไร้ทางต่อสู้แน่นอนนะครับ นี่คือความน่ากลัวของ H-20 เพราะจีนเนี่ยคงไม่คิดบินไปสหรัฐอเมริกาหรอกครับ ที่ผ่านมา B-2 Spirit นี่ปฏิบัติการมาเยอะแต่ไม่มีข่าวเท่าไหร่นะครับ H-20 ก็คงเหมือนกัน มันสร้างความเป็นกังวลเป็นอย่างมาก จีนเลือกที่จะแกะแบบของ B-2 แบบไม่ลังเลนะครับ ด้วยทุนด้วยอะไรหลายอย่างเนี่ยทำให้โครงการนี้เดินหน้าเร็วมาก ผิดกับรัสเซียที่อัปเกรดเครื่องบินทิ้งระเบิดรุ่นเก่าใช้นะครับ แต่ว่ารัสเซียก็มีโครงการเครื่องบินทิ้งระเบิดรุ่นใหม่เหมือนกัน แต่ว่าไม่คืบหน้ามากนัก เพราะต้องออกแบบใหม่ทำให้ใช้ทุนเยอะนั่นเองนะครับ ทางสหรัฐอเมริกา B-2 Spirit นี่เริ่มมีช่องว่างความสามารถน้อยลงมา ก็มีโครงการอัปเกรดเหมือนกันนั่นแหละครับ นอกจากนั้นก็ยังมีเครื่องบินทิ้งระเบิดรุ่นใหม่ออกมา ก็คือ B-21 Raider เพื่อคงความเหนือกว่านะครับ แน่นอนแล้วครับ อีกไม่นาน จีนก็คงมีรุ่นใหม่ตามมา หน้าตาก็จะคล้ายกับ Raider นี่แหละครับ ในมุมมองของจีนนะครับ การ copycat หรือว่าการลอกเลียนแบบเนี่ยมันอาจจะดูไม่เป็นมืออาชีพ แต่เราต้องเข้าใจว่าการ copy เนี่ยเป็นอาชีพของจีนนะครับ และสิ่งที่ได้มาคือสิ่งที่ใช้งานได้ แม้มันจะไม่เท่าต้นฉบับก็ตาม แต่มันก็เหนือกว่านะครับ คนที่ยังทำไม่ได้หรือว่าไม่มีใช้อยู่ดีนั่นแหละครับ การ copy ของจีน สิ่งที่จีนได้ไปคือองค์ความรู้ว่าทำไมเขาทำกันแบบนี้นะครับ ซึ่งมันนำไปสู่การพัฒนาต่อยอดได้ อันนี้ไม่จำเป็นต้องนับหนึ่งใหม่ทั้งหมดนะครับ นับ 6 7 8 9 10 ต่อจากคนอื่นไปเลย มันอาจจะไม่ใช่วิธีการที่ถูกต้องแล้วยังไงล่ะ เพราะการตรวจข้อสอบดูที่ผลลัพธ์ต่างหากล่ะครับ B-2 Spirit มีพิสัยการบินอยู่ที่ 11,000 กิโลเมตรนะครับ H-20 อยู่ที่ 12,070 กิโลเมตร การบรรทุกนะครับ B-2 Spirit อยู่ที่ 8,500 กิโลกรัม H-20 อยู่ที่ 45,000 กิโลกรัมนะครับ ดูจากภาพรวมแล้วนะครับ H-20 ก็ยังไม่ถึง B-2 Spirit ส่วนความเป็น stealth ของ H-20 ถึงแม้ว่าจะไม่สมบูรณ์ แต่มันก็เพียงพอแล้วครับ ที่จะทำให้ H-20 เหนือกว่าทุกประเทศในย่านนี้ ซึ่งมันเป็นเป้าหมายของจีนมากกว่านะครับ เพราะเป้าหมายของจีนของ H-20 เนี่ยไม่ใช่สหรัฐอเมริกา